สวัสดีครับสามารถครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามทางเพจที่ดินแบ่งขายดินดีที่สวยทำเลทองนะครับวันนี้นะครับสามารถนะครับพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศบ้านสวนคลองสิบสี่นะครับก็มาดูแปลงที่ว่างอยู่นะครับแปลงที่ว่างอยู่สามแปลงสุดท้ายนะครับก็จะเป็นโซน B นะครับโซน B สามแปลงสุดท้ายในพื้นที่นะครับนี่ครับเริ่มจาก เสาต้นนี้เลยนะครับแปลงนี้นะครับ บี สี่ นะครับ บี สี่ ขนาดพื้นที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า ตารางวานะครับหน้ากว้างก็อยู่ประมาณสักสี่สิบเมตรนะครับลึกไปถึงด้านหลังก็สี่สิบแปดเมตรนะครับนี่ครับก็รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ก็สวยงามนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทต่อตารางวาเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับว่างเพียงสามแปลงสุดท้ายนะครับ นี่ครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ บี สี่ นะครับ บี สี่ นะครับ บี สี่ แล้วก็ บี สาม นะครับแล้วก็ บี สอง นะครับ บี สอง ก็จะได้ต้นว่านะครับ บี สอง ได้ต้นว่านะครับนะครับ มีต้นว่าหน้าแปลงนะครับมีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงานะครับ บี สี่ นะครับแปลงนี้ ห้าพันสองร้อย บาทต่อตารางวานะครับถัดไปก็จะเป็น บี สาม นะครับ บี สาม ก็ ห้าพันสามร้อย บาทต่อตารางวานะครับแล้วก็ บี สี่ มีต้นว่านะครับ ห้าพันสี่ร้อย บาทต่อตารางวานะครับแล้วก็นี่ครับ แปลงนี้นะครับลูกค้านะครับได้ซื้อไปแล้วนะครับ บี หก นะครับ บี หก หลังจากที่ลูกค้านะครับได้ จับจองเป็นเจ้าของนะครับก็ทำสัญญาผ่อนนะครับ ทำสัญญาเสร็จนะครับลูกค้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้เลยนะครับนี่เลยนะครับเริ่มแรกก็ลงต้นไม้ก่อนนะครับ ลงต้นไม้ก่อนนะครับแล้วก็มีวันนี้ขุดบ่อนะครับขุดบ่อเพื่อจะทำเป็น บ่อเลี้ยงปลานะครับบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็นำดินบางส่วนนะครับก็จะทำ ขึ้นมาเป็นโคกนะครับ เป็นโคกหนองนานะครับแล้วก็จะทำเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับนี่ครับ แปลงนี้นะครับ บี หก นะครับ บี หก ลูกค้าทำสัญญาเสร็จนะครับก็เพียงวางดาว ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ห้าหมื่น บาทท่านก็เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้เลยนะครับ ขุดบ่อเสร็จนะครับก็จะสวยงามนะครับสามแปลงนี้นะครับสามแปลงนี้ที่ว่างอยู่นะครับขนาดพื้นที่ก็หนึ่งไร่กว่าๆนะครับหนึ่งไร่กว่าๆท่านวางดาวเพียง ห้าหมื่น บาทนะครับท่านก็เข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะทำสวนนะครับทำสวนหรือว่าทำบ้านนกดาวนะครับหรือว่าจะขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับอยู่ที่ คลองสิบสี่นี่เองนะครับก็อยู่เส้นสามศูนย์ห้ารังสิตนครนายกนะครับมุ่งหน้านครนายกกมสามสิบห้านะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซ่านะครับอยู่เยื้องๆนะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นมสวนะครับแล้วก็อยู่ใกล้โรงพยาบาลศูนย์พระเทพนะครับอยู่ในพื้นที่นะครับ ก็เป็นแปลงที่สวยครับแล้วก็ ว่างไม่มากแล้วนะครับเหลือสามแปลงเท่านั้นว่างสามแปลงเท่านั้นนะครับ ก็โซนนู้นนะครับโซนโซน A โซนนู้นนะครับก็ปิดการขาย ปิดโซนไปเรียบร้อยนะครับ นะครับโซน A นะครับก็ปิดการขายเรียบร้อยนะครับก็จะว่างโซน B เท่านั้นนะครับสามแปลงสุดท้ายนะครับก็เริ่มจากต้นว่านนี้นะครับ บี สอง นะครับ บี สอง แล้วก็มา บี สาม นะครับ แล้วก็มา บี สี่ นะครับ แปลงนี้ บี สี่ นะครับนี่ครับ หน้ากว้างก็ร่วมสี่สิบเมตรได้นะครับ สวยงามครับที่ดินแนวบ้านสวนนะครับไม่ไกลกรุงเทพนะครับเดินทางสะดวกและก็ที่สำคัญนะครับเรามีวงกลมนะครับวงกลมพื้นที่ยี่สิบสองไร่ตรงนี้นะครับดีครับ วงเวียนยี่สิบสองนะครับก็เป็นที่ออกกำลังกายได้นะครับเป็นสวนนี่ครับเป็นสวนสุขภาพนะครับสามารถวิ่งออกกำลังกายนะครับระยะทางร่วมวงรอบวงกลมตรงนี้ร่วมหนึ่งกิโลเมตรนะครับแล้วก็ด้านในนะครับเราก็เตรียมที่จะทำเป็นสวนนะครับ นี่ครับ ความสวยงามอยู่ตรงนี้นะครับก็ทุกท่านก็สนใจก็เข้ามาชมโครงการก่อนได้นะครับ ก็สามแปลงสุดท้ายเท่านั้นนะครับในเฟสแรกนะครับส่วนเฟสสองที่เราจะเปิดการขายนะครับราคาจะขยับขึ้นนะครับ อ่าก็จะปรับเป็น หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ นี่ครับจาก ห้าพันสองร้อย ก็จะเป็น หกพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันสองร้อย นะครับก็ท่านที่สนใจเฟสแรกนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามที่คุณสามารถนะครับบ้านสวนคลองสิบสี่นะครับ ติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์ นะครับไม่อยากให้ทุกท่านได้พลาดโอกาสกับโครงการนี้เฟสนี้เฟสแรกนะครับบ้านสวนคลองสิบสี่นะครับติดต่อด่วนๆครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ